ที่เพชรบูรณ์เตรียมจัดงานอินทผลัมเพชรบูรณ์แอนด์บอลลูนเฟสติวัลเปิดฤดูกาลท่องเที่ยวฤดูฝน ที่สวนอินทผลัมพรหมราชตำบลดงมูลเหล็กอำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ นายสุเมธ ธีรนิติ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ พร้อมด้วยนายณรงค์ศักดิ์ หอมมาลัย รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานพิษณุโลก ผู้อำนวยการสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดเพชรบูรณ์ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมแถลงข่าวเตรียมจัดงานอินทผลัมเพชรบูรณ์แอนด์บอลลูนเฟสติวัล เปิดฤดูกาลท่องเที่ยวฤดูฝนจังหวัดเพชรบูรณ์ โดยมีหัวหน้าส่วนราชการสื่อมวลชน เกษตรกรผู้ปลูกอินทผลัมและประชาชนเข้าร่วมรับฟังการแถลงข่าว สำหรับการจัดงานอินทผลัมเพชรบูรณ์แอนด์บอลลูนเฟสติวัลเปิดฤดูกาลท่องเที่ยวฤดูฝนจังหวัดเพชรบูรณ์ เปิดฤดูกาลความสุขการท่องเที่ยวเชิงเกษตรจังหวัดเพชรบูรณ์ องค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ได้ร่วมกับจังหวัดเพชรบูรณ์ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานพิษณุโลก สำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดเพชรบูรณ์สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดเพชรบูรณ์ เรือนจำจังหวัดเพชรบูรณ์สำนักงานเกษตรจังหวัดเพชรบูรณ์และสำนักงานเกษตรอำเภอเขาค้อกำหนดจัดงานขึ้นระหว่างวันที่ 11 ถึง 13 สิงหาคม 2566 ณ สนามหน้าศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์ เพชรบูรณ์ ข้างองค์พระใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร เปิดฤดูกาลแห่งความสุขของการท่องเที่ยวเชิงเกษตร และประชาสัมพันธ์ส่งเสริมการท่องเที่ยวภายในจังหวัดเพชรบูรณ์ให้เป็นที่รู้จักมากขึ้น ภายในงานสามารถเลือกซื้ออินทผลัมสดจากเกษตรกรในจังหวัดเพชรบูรณ์โดยตรง พร้อมชิมฟรีตลอดงาน อีกทั้งยังสามารถเลือกซื้ออะโวคาโด แมคคาเดเมีย โกโก้ สินค้าเกษตร และสินค้าโอท็อปเพชรบูรณ์ มากมายรวมกว่า 90 บูธ ภายในงานยังออกร้าน สไตล์ฟู้ดทรัค และอาหารปลอดภัยมากมาย ชิล แชะ แชร์ กับมินิบอลลูน ด้วยตัวการ์ตูนหลากสีสัน นอกจากนี้แล้วยังมีการแสดงดนตรี การแสดงมายากล เครื่องเล่นเด็กกลางแจ้ง กิจกรรม DIY กิจกรรมลุ้นรับของที่ระลึก และกิจกรรมอื่นๆ อีกมากมายครับ
และก็เจ้าของสวนทุกท่าน นะครับ ที่มาร่วมกิจกรรมการแถลงไขนะครับ อยู่เหนือตอนล่างนะครับ แล้วก็เป็นรอยต่อของภาคอีสาน แล้วก็ภาคกลางที่มีชื่อเสียงด้านการท่องเที่ยวทางธรรมชาติ และก็ทางวัฒนธรรม นะครับ โดยมะขามนะครับ จากเหนือทอดลงใต้เนี่ยยาวประมาณเกือบ3จังหวัดเพชรบูรณ์ของเรานะครับ ด้วยสันฐานภูมิประเทศเป็นลักษณะรูปนะครับ เรื่องนี้ปรากฏหลักฐานกันมาตั้งแต่โบราณนะครับที่ทรงพุ่มข้าวบินที่วัดมหาธาตุในตัวจังหวัดเพชรบูรณ์ของเราโพสคือเมืองในอดีตคือ เพชรปุระ ความว่าเพชรบูรณ์มีเพชรมากนะครับ แต่เพชรปุระนั้น
ว่าแนวนโยบายของท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับท่านอัครเดชทองใจสด ที่ท่านยึดถือมาตลอดนะฮะว่าก็
เอ็กไว้ใกล้คอยเดี๋ยวร่วง ต้องเด็ดที่ก้นนะ หวานแล้วหวานแล้ว
สองพวงด้านนี้มั้งครับ
ภาพมันแตกลูก ร่วง นั่นแหละ
เพชรบูรณ์นั่นเอง วัตถุประสงค์หลักนั้นนะครับท่านผู้มีเกียรติครับ ก็เพื่อประชาสัมพันธ์ของแหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ในช่วงหน้าฝนปีนี้ด้วยนะครับส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดเพชรบูรณ์ ให้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านได้เข้าประจำที่นะครับท่านแรกครับท่านรองผู้ว่าราชการสมาชิกอบต.เป็นฝ่ายท้องที่นะครับกำนันสู่บ้านของเราตำบลดงมูลเหล็กนะครับ
กี่เมตรเนี่ย5 เมตร
ในขณะนี้ที่บริเวณ สวนอินทผลัมซึ่งอยู่ทางโซนเหนือของชุมชนตำบลดงมูลเหล็กนั้นบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและจังหวัดเพชรบูรณ์กำหนดจัดกิจกรรมเพชรบูรณ์ประจำปี 2566 นะครับกำหนดจัดขึ้นท่านต่อไปครับท่านท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดเพชรบูรณ์ท่านวีระ
มนสิชาคล้ายแก้ว ภาคข่าวสามารถเมฆใจดีรายงาน